วิ่งหนีเพนละ พามาชมเป็ดไล่ทุ่งนะคะ เป็ดไล่ทุ่งเขาเพิ่งจะเกี่ยวข้าวแล้วนี่ไปแล้วค่ะ เดินหนีเพนไปแล้วโน่นเลย เยอะมากทุ่งนี้มีประมาณ เก้าพันนะคะเก้าพันกว่าตัว สวัสดีนะคะ วันนี้เพนจะพามาชมเป็ดไล่ทุ่งกันค่ะเขาเลี้ยงเป็ดที่ทุ่งนา เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะเยอะขนาดไหนดูทุ่งนาฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวที่กำลังจะเก็บเกี่ยว ข้าวกำลังจะเหลืองกำลังจะออกรวงเหลืองรวงเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวเพนจะพาไปดูเป็ดเป็ดไล่ทุ่งกัน ว่าจะเป็นขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเป็ดไล่เขาบอกประมาณ เก้าพัน ตัวนะ เก้าพัน ตัวเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวที่ว่าสี่วันสามวันสี่วัน
เหรอ อันนี้มาดูเป็ด
แต่มันก็พอมีเจ้าสาวบางวันก็มี
เหรอ
เพราะมันเริ่มไข่แล้ว
โอ้แล้วก็มันก็ต้องร่วงในทุ่งนาใช่ไหม
ฮะ
ร่วงในทุ่งนาด้วยใช่ไหม
นี่แหละไข่มันก็อยู่ในหลาวเนี่ยครับพอดี
อ๋ออ๋อนี่เป็นล้าวเขาเลยเหรอ
เออนี่แหละ
อ๋อนี่ไปดู
น้ำแค่นี้ไม่มีอะไรหรอกมันก็เห็นไข่
เหรอนี่ไปดูเป็ดค่ะ
ทุกวันก็มีอยู่วันละกี่ลูกห้าลูกก็เก็บ
อ๋อเหรอ
ของนาป้า
เก้าพันกว่าตัวเดี๋ยวมาดูเป็ดกันค่ะ
มันยังไม่ถึงพันเก้าร้อยพันเอง
เหรอ
พันกว่ามันเยอะกว่านี้
ป้าดูดูดูค่ะทุกคนโน่น ป้าเลี้ยงกี่เดือนถึงได้ไข่
ห้าเดือน
อุ้ยไวเหมือนกันเนาะแป๊บเดียวเองเนาะ
อันนี้มันได้สี่ห้าเดือนสองวันนะ
เหรอ
ใกล้แล้ว
แล้ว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 เรามีตัวผู้ไหมหรือว่าไม่ไม่ไม่มีแต่ตัวเมีย
มันก็มีบ้างแหละบางถ้าแก่เขาชอบเลี้ยงตัวผู้
อ๋อ
พอตัวเมียไม่ครบมันก็จับ
อ๋อ
ใส่มาให้มันเต็มก็โควต้ามัน
เหรอ นี่ดูค่ะทุกคน เป็ดไล่ทุ่งอ๋อเป็ดคลองสิบที่บางอะไรเขาเอามาขายเนาะ บางอะไรเนาะเอามาขาย
อุ้ยถ้าแก่คนแก่ๆขี่รถปิกอัพคันที่ขาว
ใช่ไหม
เมื่อเช้าก็จะมาอยู่
แล้วก็แล้วแล้วแล้วเอาขึ้นรถตอนไหนเนี่ย
ก็นู่นละหมดที่นู่น
เอาเหรอ
อ่า
กี่วันน่ะ
ไม่เกินสี่วัน
อ๋อ อุ๊ยอยากมาดูตอนที่เอาขึ้นรถเนาะ
โอ้ไม่เห็นจอดมันลงเมื่อเช้านี่แหละมันลงก็ลอยข้ามคลองไง
เหรอ
ตรงเรือจอดนั่นแหละนั่นแหละที่มันมา
นี่ค่ะ
มันลงฝั่งนู้นแล้วมันลอยมาฝั่ง
เดี๋ยวไปดูกัน เยอะมากเป็ดเขาเรียกเป็ดไล่ทุ่ง เดี๋ยวไปดูกัน
อยากได้ลูกน้องอยู่หาลูกน้องไว้สักคนหน่อยมีไหม คนงานมีไหม
รับหนูไหมล่ะ
จะเลี้ยงได้ไหมดูหมาอย่างเดียว
เหรอ
เข้าใหม่เดือนหกพันกินอยู่ด้วยเบ็ดเสร็จ
เหรอ
เนี่ยถ้าใครมางวดนี้นะ เดือนไม่ถึงเดือนแล้วจ่ายไปเลยหกพัน
เหรอ
จ่ายเลย
นี่ค่ะ
แต่กี่วันก็ต้องจ่ายหกพัน
เดี๋ยวไปดู
เพราะสัญญา
อู้ตรงนี้ยิ่งเยอะเลย แต่ว่าแต่อัน อันนี้เป็นหนองจอกนะคะเป็ดไล่ทุ่งที่หนองจอกนะคะใกล้ๆบ้านเพนอู้ดูเขาวิ่งเขาวิ่งใหญ่เลยเขาเห็นเพนเขาวิ่งหนีเลย นู่นค่ะแต่ว่าเพนไม่กล้าลงไปเพราะว่าหญ้าหญ้ารกแล้วก็เขาเห็นเพนแล้วเขาก็จะเดินหนีเลยไง ตรงนี้ก็จะประมาณ เก้าพัน กว่าตัวค่ะ เยอะมาก เดินเรียงแถวกันเลยค่ะโน่นไปโน่นแล้ว ไปดูตรงโน้นไปดูตรงโน้นต่อ วันนี้พามาชมเป็ดไล่ทุ่งกัน ไปแล้ว เดินเรียงแถวกันหน้ากระดานเลย อุ้ยกินอย่างอิ่มเลย ข้าวร่วงเยอะ เขาจะกินอย่างอิ่มเลย อุ้ย แต่ว่าเริ่มไข่แล้วนะคะ เริ่มไข่แล้ว พี่เขาบอกเริ่มไข่แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเป็ดค่ะ เป็ด เป็ดไล่ทุ่งค่ะ เป็ดไล่ทุ่งที่หนองจอก มีคนเลี้ยงมาแล้ว มีคนเลี้ยงเป็ด <laughs> เดี๋ยวดูคนเลี้ยงเป็ดนี่ คนเลี้ยงเป็ดเดินมาแล้ว